เอา <laughs> เออ สอบเลยแล้ว โอ้ย เออ เออเอาเอา โอ้ โอ้โอ้ เออ โอ้ เออว่าไปดอกไปหยังดอกไปนั่งเล่นเออเอา โอ้ นึกว่าจะโหด เออ ออกไปนั่งเป็นหมู่ เอา เออ ครับหลังจากดูได้สักพักครับ <laughs> เออไปนั่งเบิ่งโทรศัพท์เสย